โอเคครับ เราก็กลับมาต่อกับ GTA V กันเหมือนเดิมเลยใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับ part นี้ โอเค ผมก็ได้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับผมนี่โอเค เดี๋ยวพาทัวร์รอบบ้านก่อน <laughs> โอเค ก็เพิ่งซื้อกันสดๆเลยนะครับผม โอเค แล้วก็คันข้างหลังนี้มันก็ไม่ใช่อะไรเลย มันก็คือ Ford GT นั่นเองนะครับผมนะ โอเค สุดยอด คันนี้ผมก็ ถอยมาประมาณ 400,000 กว่านะครับผม อ่ะ ถ้าถามว่าผมไปเอาตังค์มาจากไหนก็คือว่า ผม pre-order GTA V นี่ไว้นะครับผม เขาบอกว่าถ้าใคร pre-order จะได้รับเงินในเกมประมาณเท่าไหร่อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลืมละ แต่ที่ผมดูๆมานี่ผมได้ประมาณ 700,000 นะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ซื้อบ้านซื้อรถไปละ รถก็ 400,000 ตอนนี้เงินในแบงก์ผมเหลืออยู่ 190,000 เองครับผม นะ ติดตัวก็ 40,000 <laughs> โอ้โห จาก 700,000 นี่หายเกลี้ยงเลย โอเค แล้วก็ไปเปลี่ยนสีผมมาใหม่นะฮะ โอ้โห อย่างรอ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะมา test รถกันดีกว่านะฮะ ฟังเสียงก่อนนะ นั่น โอ้โห สุดยอด เสียงเครื่องนี่ กระหึ่มมากโอ้ยสุดยอดครับ โอเค ก็ตั้งแต่ part ที่แล้วที่ผมบอกไปนะฮะว่าถ้ามีช่วงกระตุกอะไรเนี่ย ผมก็ไปสืบค้นมาแล้วครับ สาเหตุมันก็ น่าจะเกิดจากการ์ดจอผมนั่นเองนะฮะ ดูเหมือนว่าสเปคมันจะไม่ถึงนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับ driver การ์ดจออะไรผมหรอก ผมลองเข้าไปเว็บหนึ่งลอง test เกี่ยวกับการ์ดจอนะฮะ test การ์ดจออะไรวะของเกม GTA V อ่ะ โอเค ผมก็ใส่ไปครับการ์ดจอผมรุ่นนี้รุ่นนี้โอเค เขาก็บอกว่า อะไรอะมันกากบาทไปเลยนะ <laughs> ไม่ผ่านคือว่าไม่ผ่าน เพราะว่าผมใช้เป็นของค่ายแดงนั่นเองนะฮะ AMD R7240 นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเห็นกันใต้คลิปนะครับผมว่าผมใช้รุ่นอะไร โอเค ก็ต้องขยับขึ้นไปเป็น 250 นะครับผม ถึงจะเล่นแบบได้ลื่นเลย โอเค ก็ผมก็มีแผนอยู่แล้วฮะว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้ว โอเค ก็ทนทนดูไปหน่อยนะฮะ ถ้ามีบางช่วงที่กระตุก <laughs> โอเค แต่ผมก็งงเหมือนกันนะ มันกระตุกได้ไงวะ นะ ตอนนี้ frame rate ผมก็วิ่งอยู่ประมาณ 30-40 เลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันกระตุกวะ ผมก็งงเหมือนกันนะ โอเค ก็ปล่อยไปฮะ เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนการ์ดจอใหม่กัน โอเค เดี๋ยวรู้เลย ก็คงมีแผนเปลี่ยนเร็วๆนี้แหละ โอเค มา ต่อกันเลย job ฮะ มาเลยจ้า โอเค quick job ก็เอา random ไปเลยครับมา confirm จะได้อะไรก็มาดูกันครับ เอาละครับ ก็มาแล้วนะฮะ ก็สำหรับงานนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะเป็น Deathmatch นะฮะ โอเค เดี๋ยววางเงินเลย เอาไปเลย 2,000 เต็มที่ครับเพื่อน โอเคครับผม มาเลย Ready to play ครับ พร้อม มา go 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 ไงไปแล้วครับ โอเค นับถอยหลังแล้ว 3 2 1 yeah โอเค เดี๋ยวมาดูฝีมือผมกันนะว่าจะเป็นยังไงฮะสำหรับ GTA V นี้ จะไหวกับเขาหรือไม่นะฮะ โอเค มา มาเลย มาเลย แหมฝนตกด้วย เอาแล้วไง แม่ ก็ตอนนี้ FPS ก็ยังวิ่งอยู่ ยังไม่ตกนะฮะ 30 กว่าๆตอนนี้ ออบหมอบก่อนเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวมีใครอยู่บ้างเนี่ย วิ่งครับวิ่งเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ข้างหน้ามันคืออะไร โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โอ้โห ไหนครับไหนไหนนู้นเหรอ ไม่รู้ว่ายิงมั่วแล้วจังหวะนี้ <laughs> ยังไม่เห็นเจอใครเลย นี่ไง นี่ไง อ้าวเรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไปแล้ว นั่นใครวะ เฮ้ย จะไปไหนหนู โห แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็น มันอยู่ไหนกันวะ โอ้ เพื่อนเราเก็บเรียบร้อยโอ้โถ โหนี่ไง โถเอ้ย โผล่มาดิ แน่จริงโผล่มา อือหือสุดยอด เยี่ยมมากเพื่อน เจ๋งจริงครับ เจ๋งจริง ขับเครื่องบินไล่ล่ากันเลยทีเดียวนะ โอเค อยู่ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บเลยแล้วกันนะ เอาดิ มาดิ จังหวะนี้เก็บแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ นี่ไง มาโถจะไปไหนเรียบร้อยวู้ ศพแรกผ่านไป โอ้ ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป โอ้โห สุดยอด แหม เอาแล้วไง เรียบร้อยครับ ศพแรกของเรา เอาชุดเกราะมา จังหวะนี้ โอ้โออยู่ตรงไหน อยู่ไหนกัน โอ้ my god วิ่งเอาปืนก่อนละจังหวะนี้ มาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนครับ เกือบโดน เรียบร้อยไปสิ โอ้โถ แม่ไม่เก็บเราสองแล้ว แม่ ไอ้นี่มันใช้จอยได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออ โอเค มาเรื่อยๆเลยตอนนี้ทีมเราก็10แล้ว ไอ้11แล้วเว้ย เราต้องอย่าพาทีมซวยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เลย โอเควิ่งไปวิ่งไป นะอยู่ไหนนั่นไง หุย โอ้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  ต้องถึง40ก่อนใช่ไหมใครถึง40ก็จบเกม อยู่ไหนอะไม่กล้าออกไปเลยวะเฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวจะพาทีมซวยนะฮะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยชุบนี่เปลี่ยนปืนแป๊บเอาปืนนี้เลย มาดิอยู่ไหนกันวะ <laughs> ไปแล้วครับไม่รอช้าวิ่งก่อนแล้วจังหวะนี้ ยังนั่นไงอยู่ในแผนที่อยู่ในแมปยังมีอยู่ครับ ว้าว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  โอ้โอ้ปืนนี้มันไม่ได้ว่ะ มันโคตรดีดเลย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ จังหวะนี้ก็ นั่นไงนั่นไง เรียบร้อยครับ เก็บไปแล้ว นะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง แม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลย เอาไปกินสิน้อง ล่วงลงไป บุ้ม วู้ สุดยอดเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเอาเพื่อนเราก็เรียบร้อยครับ จังหวะนี้มันอยู่ไหนเอ่ย ตรงนู้นเหรอ เล็งก่อนเล็งก่อนแป๊บ โอ้เพิ่งมาเล่นเดธแมทครั้งแรกนะครับผมเนี่ย นะการใช้เมาส์ยิงนี่มันค่อนข้างจะ ลำบากตีดนึงนั่นไงนั่นไงนั่นไง หัวไปเลยหัวไปเลย หัวไปดิโอ้โห แหมสุดยอดเล็งยากอยู่ว่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตอนนี้ทีมเรา29แล้วโอเค ก็ได้อยู่ครับจังหวะนี้ ชุดเกราะมาแต่ทำไมตัวเรามันวิ่งช้าๆไงไม่รู้อะ ผมไม่ขี่รถดีกว่าไม่ขอขี่รถนะแม่งอันตรายขี่รถอะ ตายไวเลยล่ะอย่างงี้ มันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> แล้วก็ต้องทดสอบดูหน่อยละ อ่ะแล้วแดงๆนี่มันอยู่ไหนอ้าวแดงๆไปอยู่นู่นเว้ย เอามา จังหวะนี้ โอ้ย ขับรถท่ามกลางสายฝนนี่มัน ลำบากน่าดูเลย ยิงมันยิงมันเอาใครยิงวะเนี่ย ลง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  จังหวะนี้ไม่ได้เลย นั่นไงนั่นไง ยิงครับยิงยิงมัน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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป มาโถเอ้ย AK แม่เฮ้ยมันรถมันหุ้มกระสุนเลยวะ เอาไปกินสิหนู โอ้โหดูเหมือนว่ารถมันจะหุ้มเกาะไว้ ลากมันลงมาลากมันลงมา ลากมันลงมาเอางานเข้าเลยโอ้ ใจเย็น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  อะไรเล่าไม่เห็นผมเหรอครับไม่เห็นผมเหรอเฮ้ยเอาโอ้ย แม่ ไอ้นี่มันเก็บเราไป3แล้ว วู้ winner นะครับผม นะ โอเค โอ้ อย่างน้อยก็พาทีมชนะวะ ใช่เปล่าทีมเราชนะเปล่าวะ winner ครับผม เย้ สุดยอดไปเลยเจ๊ นะโอเค รองสกอร์1เลยทีเดียวนะฮะ ตายไป5โถเอ้ยโหดร้ายจริงๆ ก็ได้เงินมาใช้ได้อยู่ โอเค เขาจะโหวตไหนกันต่อฮะ วันนี้อะไรเอ่ย โอเคก็ตามเข้าไปนะฮะโหวตไปเลย นะจุดนี้ก็ continue ครับผมไป โอเคอีกคราวนี้เป็นการแข่งมอเตอร์ไซค์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเลือกรถแป๊บโอ้ขอแบบ speed แรงๆหน่อย โอ้วันนี้ค่อนข้างแรงอยู่ โอ้นี่ก็แรงนะฮะ โอเค เดี๋ยว เราเจออะไรเอ่ย อันนี้แหละค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ สีแจ๊ดๆหน่อยแล้วกัน อันนี้คือดีเจอ่ะอะไรดีเนี่ย เอาอันนี้เนี่ยไปฮะ confirm ไปเลย มา confirm นะครับ มาเลยมาเลยมาเลย เย้ วางเงินไปเลยครับ
Taking a commercial break.
2,000 นะอย่างต่ำเลย <laughs> Ready พร้อม มา
To take your weight problem seriously. It's time.
มาดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กันนะฮะ
Lifestyle changes.
ก็เลือกรถมาแล้ว ก็น่าจะแรงที่สุดแล้วคันนี้นะฮะ โอเคมา เฮ้ย ไม่มีใครเอาแบบเราเลยเหรอ เฮ้ย มีอยู่ฮะ โอเคไปเลย let's go แวนแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยว เอาแล้วไง ใจเย็น <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห เอาแล้วไง โอ้ กระตุกเลยฮะ กระตุกเลย โอ้ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อฮะ โอเค ดูเส้นทางในแมปครับผม เรื่อยๆโอ้โหแซงเราไปแล้วฮะเจ้าจุดนี้โอ้โห จะถลายออกนอกทางหรือเปล่าเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย มาครับมา อ้าวอ้าวอ้าวมี warp มี warp โธ่ ไปกันครับตอนนี้ที่3แล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลย โอเค โอ้โหอ้าว no โอ้โหแม่ง โอ้ โอ้ my god มันแม่งเบียดเราขี้โกงว่ะ โอ้อะไรวะ โถ่เอ้ย เฮ้ยยังไม่ที่โต่ยเว้ย โอ้ เอาอีกแล้ว นั่นไง ยังไม่ที่โต่ยตอนนี้ก็ที่โต่ยแล้วครับ คนไม่ชินเส้นทางไงให้ทำไงได้อ่ะ โอเค โอ้โหเงินอุตส่าห์วางไปตั้ง 2,000 เสียเงินนะเนี่ยคราวนี้ โดนกินแน่เลย กี่รอบเนี่ยรอบเดียวหรือเปล่า ไปต่อเลยไปต่อเลย จังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วใกล้แซงแล้วเฮ้ยไปดิ แซงไปโอ้ยตะเลิดตะเลิด รอบที่2เอางานเข้าแล้วรอบสุดท้ายแล้ว โอเคสรุปว่ามี2รอบนะฮะ โอเคแล้วตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆเลย แหมก็อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย ห<laughs> รือว่าเยอะเลยก็นะขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับไปต่อเฮ้ยจะแซงแล้วจะแซงแล้ว แซงไอ้นี่เลยไอ้วิบากเนี่ย วู้ฮู้บายบายนี่จะน้องสาว พี่ขอไปก่อนแหละ ไปเลยไปเลย โอ้ยโอ้โห นั่นนั่นนั่นเฮ้ย เกือบเกือบโถ อะไรกันนี่ โอ้โหรถมันแรงเว้ย ผมว่าผมก็เลือกรถที่แรงที่สุดแล้วนะ ทำไมมันยังแซงเราได้อีกวะ มันอาจจะคล่องตัวกับเราหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้โห อุ้ย อุ้ย เอาแล้วไงเกือบ ที่7กันเลยทีเดียว นะอย่างน้อยที่7ก็เอาเฮ้ย <laughs> ไปเลยต่อเลย เอาแล้วครับ จังหวะนี้โค้งสุดท้าย เอ้ยเส้นชัยเส้นชัยวู้ โอ้โห ที่7กันเลยทีเดียวนะ โอ้ my god โอ้ย เสียเงินวะเนี่ย ได้เงินมา1,000ฮะ ก็ยังดีก็ยังดี <laughs> เสียไป1,000โถ่ winner สิพี่อ่ะโถ่เอ้ย โอเค นะ ก็ part นี้ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็เอาไว้มาต่อกันใหม่นะ ความสนุกใน part หน้า โอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ